ความลับเรื่องบนเตียงที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุด สวัสดีครับ ผมครูร็อป Love Expert อย่างแรกนะครับ คุณผู้ชายครับ คุณต้องเล้าโลมผู้หญิงนะครับ ไม่ต่ำกว่า 15 นาที ถ้าเป็นไปได้นะครับ ในช่วงกลางวันนะครับ สมมติว่าคืนนี้คุณอยากจะมีอะไรกับแฟนคุณนะครับ ก็อาจจะพูดหยอดๆเข้าไปนะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ เพื่อจะสร้างความตื่นเต้นให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาทำกิจกรรมนะครับของผู้ชายเราเนี่ยนะครับ เราอาจจะคิดว่าเป็นการโจมตีแบบหน่วยคอมมานโดนะครับ โจมตีแบบรวดเร็วนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ จะตรงข้ามกับผู้หญิงมากเลยนะครับ สิ่งที่ผู้หญิงต้องการคือการเล้าโลมครับ ข้อ 2 ครับ ให้ศึกษานะครับเรื่องของ G-spot ข้อ 3 ครับ หลังจากเสร็จกิจนะครับ อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนมาไหนนะครับ ในด้านของผู้หญิงนะครับ เขาจะต้องการ connection ในด้านของอารมณ์นะครับ ในด้านของ emotion นะครับ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะติดสื่อสารด้วยอารมณ์นะครับงั้นพอเสร็จกิจเนี่ยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยนะครับกอดเธอนะครับ แล้วก็อยู่กับเธอไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนไปทำอะไรนะครับ ให้ความอบอุ่นนะครับ ให้ความมั่นใจ ให้ความรัก ให้ความเชื่อมั่นนะครับ ดูแลทนุถนอมนะครับ อันนี้เป็นโอกาสนะครับที่คุณเนี่ยจะสร้าง connection กับแฟนคุณได้มากมากๆเลยทีเดียวนะครับ 3 อย่างนี้นะครับ คุณผู้หญิงใครมีคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถที่คอมเมนต์ครูได้เลยนะครับกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ